อ่ะเป่าเลย ดับแล้วดับแล้ว
เป็นอะไร
โอ้โห
ได้ดูด้วย ดูด้วยเพื่อนๆจะดู
หัวเราะชอบใจอะไรขนาดนั้นแม่ว่าได้ซ้ำแน่เลยหัวเราะอย่างเงี้ย
อ่าได้ดูเลยเพื่อนๆเขาอยากดูแล้ว
ดีไซน์คิดทีวี
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดตัวเองค่ะ
ว้าวขนมเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดตัวเองเหรอคะ
ไหลแล้ว
อันนี้ขนมเค้กอะไรอะคะ
ไม่ใช่ขนมเค้กมันเป็นพิซซ่าเซอร์ไพรส์
มันเป็นขนมเค้กเซอร์ไพรส์พิซซ่าที่ไหนเล่า แล้ววันนี้วันเกิดใครคะ
วันเกิดหนู
ใช่เหรอ ใช่ที่ไหนเรายังไม่ถึงเลย เป่าเค้กเลย เออเป่าเทียน ระวังผม ระวังผมจับผมไว้ เป่าเทียนเลยค่ะ อ่าเป่าเลย ดับแล้วดับแล้ว <laughs> เย้ดับหมดแล้ว ไหนดูซิมันคือขนมเค้กอะไรเอ่ย
เอาออก
ทำไมหน้าตามันดูแปลกๆไหน
เอาเทียนออก เทียนออก
โอเคเอาเทียนออกก่อนนะคะ นี่มันคือขนมเค้กเซอร์ไพรส์ค่ะ ไหน ลองแกะออกมาซิมันจะเหมือนอันอื่นๆหรือเปล่าคะ
แกะดิ
แกะสีอะไรก่อน
สีเขียว green
สีเขียวภาษาอังกฤษ green
green
แกะเลย ฝั่งไหนเป็นอะไรไหนแกะเลยค่ะ แกะทั้งสองอันเลยค่ะ
ขนม
เดี๋ยวนะหนึ่ง
เหมือนไหมคะ
สอง
เหมือน
สามโอ้ยเหมือนเออ
เหมือนเลยใช่ปะ ขอดูหน่อยเออเหมือนกันเลยลองชิมสิคะลูก อร่อยไหม เหมือนในเซเว่นไหมคะ โอ้โห
ไม่อร่อย
กินขนมก่อนนอนอีกแล้ว เดี๋ยวต้องแปรงฟันด้วยนะคะ อย่าลืมนะ
ไม่อร่อย
เหมือนเคยที่เคยเอามา
ไม่อร่อยเหรอ
เป็นของเล่น
คล้ายๆพิซซ่าเซอร์ไพรส์ที่เราซื้อมาเมื่อก่อนเลยเนาะ
อ๋อใช่จำได้
อ่ะ ดูของเล่นดีกว่า ว่าของเล่นมันจะเล่นได้ไหม
นี่ดูของเล่นเหรอ แตนแต่แดนแทน
สส
ตื้อให้เพื่อนๆดู
เครื่องบิน
อะไรเอ่ย
อ๋อเครื่องบินแล้วมีช้อนด้วย
เครื่องบิน
เครื่องบินแล้ว
<laughs> ช้อนตักขนม
เครื่องบินที่ไหนลูกปลาโลมา
อะไร เอ้า
เอ้า ดูยังไงเป็นเครื่องบินคะลูก
ปลาโลมาเห็นไหม
ปลาโลมา แล้วมีล้อเหรอ
มีล้อด้วย
เป็นเครื่องบินรูปปลาโลมา
ไม่ใช่เครื่องบินเป็นรถ
เป็นรถเหรอคะลูกรถปลาโลมาไปฝั่งที่สอง
ตอบ
เอ้ย อันที่สอง
ไม่แกะขนม
ไม่แกะขนมละ
ค่ะ แม่แกะขนมเก็บไว้กินค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหม เหมือนเดิมไหมโอ้
อะไรเอ่ย
คราวนี้เป็น แมลงสาบ แมลงสาบ
<laughs> มีล้อเหมือนกันเลยเหรอ
แมลงแมลงสาบ
แมลงสาบหรือแมลงวันอ่ะ อ่ะ
เฮ้ยกินไม่ได้
กินแมลงสาบ
กินแมลงสาบแมลงสาบหรือแมลงวันเอ่ยแมลงวันนะเพราะว่าเห็นมันมีปาก
เฮ้ย แมลงอะไรสักอย่างนี่แหละอ่ะอันที่สามค่ะ มันจะเล่นได้ไหมอะลูก
อันที่สามเอาอันนี้
เอาไหนอันไหนเรื่องไหน
อันนี้
สีอะไรคะ
สีฟ้าบู
โอเค
ลืมลืมถามสีอะไร
นั่นน่ะดิเมื่อกี้ก็สีอะไรสีฟ้าเหมือนกัน
อยากแกะสีแดงก่อน
อ่า แทนแทนแทนเป็นไรเอ่ย
แทนแทน
แทนแทนแทน
อะไรเอ่ย
เป็นเครื่องบินคราวนี้เป็นเครื่องบิน
ตาลวดจะลวด
นี่เครื่องบิน
จะลวด
เหรอ
จะลวด
ใช่ไหมมัน
จรวดก็ได้
จะลวด
มีเออมีจะเป็นจรวดนะคะ
เป็นจรวด
ใช่อ่าต่อไป สี
ขาว
เหลืองอ่ะขาวสีขาวภาษาอังกฤษว่า
ไม่รู้
white
White
และสีเหลืองล่ะคะ
Yellow
โอเคแกะเลยค่ะ
แกะได้
ลายมันน่ารักเนาะลายมันน่ากินเนาะดูดิ ลายขนมเค้กน่ากินน่ากิน
แทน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  ว้าวอันนี้เป็นอะไร
อะไรเอ่ยกลมๆอุ้ย
อะไรอ่ะ
ส่วนใหญ่เป็นรถหมดเลยเนาะมีล้อหมดเลย
ตีล้อหมดแต่นี่อะไรอ่ะดูไม่ออกเลย
รถรูปอะไรก็ไม่รู้นะ Angry Bird ปะ <laughs> ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้นะคะ
ไม่ใช่เหมือน
เอ้กิบ
แต่ก็มีล้อเล็กๆนะเป็นเหมือนเป็นรถอะเป็นรถรูปต่างๆ
เหมือนนกเลยอะ
นั่นสิเหมือนนก
อืมคล้ายๆนก
เหมือนนกเหมือนนกแต่มันมีนี่ด้วย
นกรถ
อ่ะอันต่อไปดีกว่าสีส้มภาษาอังกฤษว่า
อ่า
อ๋ออะไร
orange
orange แล้วสีเหลืองล่ะ
อ๋อ yellow
โอเค
แทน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 แท
แทน แท น
น เป็นไร
เป็นสีดำไง
สีดำไง อะไรอ่ะสีดำที่ไหนแล้ว
เป็นสี สีน้ำเงิน
นี่แต่นี่ไม่ใช่รถอันนี้เป็นอะไร
เป็นอะไรคะ ตัวเล็กกระจิตริด
อ๋อเป็นปลา ปลาอะไรอ่ะหัวไม่มีด้วย เป็นปลาเอ้ยไม่ใช่เราดูผิด
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ไม่มีหาง
เป็นไดโนเสาร์ตัวเล็กกระจิตริด
หางค่ะ
หางมันขาด อยู่ในนี้ไหมไม่มี
<laughs> เค้กอันต่อไปสีอะไรดีคะ
ฟ้า
ฟ้า
บู
โอเค ขนมเก็บนะแกะของเล่นอย่างเดียวนะคะ
เซอร์ไพรส์หรือเปล่าเป็นไรเห็นสีแดงแล้ว สีแดงแล้ว เป็นอะไร เป็นอะไรอ่ะ
อะไรเอ่ย ดีไซน์ไม่รู้เลยเหรอว่ามันคืออะไร
เป็นสัตว์ประหล
ไม่รู้เลย
รูด
าด
มือมือรูดเตะกระต่ายกับผีผึ้ง
เป็นสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดนะ
สัตว์ประหลาดอะไรเอ่ย
นี่เหมือนมังกรอ่ะเหมือน
ก้ำกึ่ง
กำกึ่ง
มังกร เห็นไหม เป็นมังกรหรือเปล่า
<laughs> ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะฟองต่อไปสีอะไรคะ
ขาว
สีขาวอีกแล้ว อุ้ยลายน่ากินจังเลย สีขาวภาษาอังกฤษโอเคเว้ย
ว้ย เริ่มแกะขนม
หลายชิ้นเลยแหละ
อุ้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรเอ่ย
เหมือน
อะไรอะ
ไดโนเสาร์
จระเข้จระเข้จระเข้
ฮะ
จระเข้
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 แล้วมีล้อเป็นรถอีกแล้วเหรอคะ
มีร้อยรถ
เป็นรถจระเข้โอ้
ใช่แล้ว
ดูใส่
ยน่ารักดีเหมือนกันนะเนาะนี
ใส่
่
แกะละ
ฟองต่อไปสี
ฝา
ไม่ไม่ใช่ฟองดิชิ้นใช่ไหม
บู
ชิ้นต่อไปสีฟ้านะคะ เป็นขนมเค้กไงบลู บลูสีฟ้า
เมื่อกี้น้องใส่ happy birthday ตัวเอง
<laughs>
happy birthday ตัวเองซึ่งงั้นต้องให้แม่ happy birthday หนูสิ
อืม
แต่
ได้ยัง
เป็นอะไรเอ่ย เป็นนกหวีดเหรออันนี้เป็นนกหวีด
<laughs> นกหวีดแล้วทำไมดีไซน์เป่าไม่ดังอ่ะ
เป็นนกหวีดรูปลูกบอล
โอ้โห น่ารักไหมคะ ไหนเป่าดิ เป่าดังๆ
ไม่ดังนะ
เป่าดังๆ
แหมเป่าแล้วก็จะไม่ให้พ่อเป่า
ฉีดน้ำลาย
<laughs> ดีไซน์เป่าเป็นหรือเปล่านกหวีดอ่ะ
มันเป็นของปลอมหรือเปล่า
มันไม่ดัง
ไม่ไม่ดัง
<laughs> ลมออกอย่างเดียวเลย <laughs> ดีไซน์จะเป็นลมแล้ว
จริงๆแล้วน้องเวทเป็นเจ้าเอ่ยฮิว
อ๋อยี่ยี่เหรอโอเคมาฟองต่อไปสีอะไรคะ
อ่ะ ฟองต่อไปเอ้ยชิ้นต่อไปสิ
เออชิ้น
อาชิ
ชิ้นนี้สี
ดำ
สีน้ำตาล
สีม่วงม่วงน้ำตาลน้ำตาลปะ
ยัง
สีม่วงภาษาอังกฤษว่า purple
พ่อผม
และสีน้ำตาลล่ะคะ
ไม่รู้
brown
บาป
ได้แต่รถรูปร่างต่างๆมีอะไรดูสิอะไรส่องดิ
แย้มแย้มดู แย้มดูเป็นอะไร
เล็กกระจิลิต
อะไร
เอามาเลย
ให้พ่อดูด้วย ให้เพื่อนๆดูด้วยดิ ไปเหมือนเดิมแต่
เหมือนเดิมเหรออะไรอะคะ
นี่ไงปลาโลมามีล้อ
รถปลาโลมามีล้อเหรอ นี
เหมือนกับ่
ชิ้นต่อไปสี
ชมพู
ภาษาอังกฤษว่า
พิง
pink สีชมพ
พี่ มีสีชมพูกับสีแดง
ู อ่าและสีแดงภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
เวท
red
แทงโอ้นกหวีดอีกแล้ว
<laughs> อะไรอ่ะ อุ้ย
แต่ครั้งนี้เป็นสีชมพูอันนี้
ใช่
สีชมพูเหรอคะ
อันนี้เป็นสีแสด
ไหนลองเป่าสิคะ ครั้งนี้จะดังไหมคะ อันเมื่อกี้ไม่ดังอะค่ะ <laughs>
โอ้โหน้ำลายเต็มเลย อ่ะชิ้นต่อไปเหลือสองชิ้นสุดท้ายแล้ว
ชิ้นต่อไป สีอะไรคะ
ชมพู
ชมพูกับแดงใช่ไหม
โอ้โห
โอ้โห
อ้าวชิ้นนี้แกะง่ายสุด
แกะง่ายสุดเลย
ออกมาเลย
แล้วออกมาเป็นนกหวีดสีเหลือง
<laughs> นกหวีดสีเหลืองอีกแล้ว เออ
โอ้ยนกหวีดสีเหลืองอ่ะแยกแยกกันเลย
เออ ได้นกหวีดมาสามสีเลยนะตอนนี้โอ้โหสีสวยด้วยนะ
สามอัน แล้วก็โลมาสองอ่ะแยกกัน
มา
เหลืออยู่หนึ่งอัน
ชิ้นสุดท้ายสีอะไรคะ
ชมพูกับขาว
ชมพูว่า
พิง
พิงสีชมพูแล้วสีขาวล่ะคะ
ไว
white สีขาวแกะเลยชิ้นสุดท้ายแล้วจะได้อะไรนะ
ตายแล้วจะได้อะไรเนี่ย
เอาได้ไปกับสายน่ารักน่ารักนะ
กระต่ายยังไม่เคยได้เลยหนูรู้ว่ามันจะมีเหรอ มันไม่มีหรือเปล่า
เป็นอะไร ดูดิได้ดูด้วย ดูด้วยเพื่อนๆจะรู้
หัวเราะชอบใจอะไรขนาดนั้นแม่ว่าได้ซ้ำแน่เลยหัวเราะอย่างเงี้ย
อ่ะได้ดูเลยเพื่อนๆก็อยากดูแล้ว ดูยัง ว้ายนี่แปลกอ่ะนี่แปลกนี่แปลก
เอ้ยอะไรอ่ะไม่เหมือนอันอื่นเลยอะไรอะคะ
เป็นสุดประหลาดอันนี้แปลกสุดเลย
อุ้ยเป็นอะไรอะคะ
เป็นยางแล้วเป็นหน้า
เป็นยาเอ้ย มันเอาใส่นิ้วได้ดีไซน์ลองใส่นิ้วสิลูก
นี่
นี่ไงเห็นไหมแม่ว่ามันน่าจะใส่ดินสอใส่ปากกาอะไรเงี้ยได้ลูกเป็นจุกดินสอจุกปากกา
อันนี้แปลกสุดเลย
เป็นหน้าสัตว์ประหลาดเอ้ยมนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ย
ชิ้นสุดท้ายแล้วก็แปลกสุดด้วยอ้าว
ชิ้นสุดท้าย <laughs> จุ๊บด้วย ชิ้นสุดท้ายดูดูดูจะเล่นได้สุดหรือเปล่า
เอาใส่นิ้วเอาใส่นิ้ว เอาใส่นิ้วข้างไหนข้างไหนนิ้วกลางสินิ้วนิ้วชี้นิ้วชี้
ดูน่าจะเล่นได้สุดเอาไปใส่ดินสอใส่ปากกานะคะดีไซน์ค่ะ
นี่เดี๋ยวน้องน้าชายจะเล่นเป็นละครให้ดูนะคะ วันนี้ฉันมาคนเดียวทำไมเพื่อนฉันมาช้าจังเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปคนเดียวก็ได้เฮ้ย
<laughs> คือ <laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวดีไซน์จะไปแปรงฟันนอนแล้วนะคะตอนนี้ดึกแล้วบ๊ายบายเพื่อนๆค่ะเจอกันคลิป
จินตนาการ
ดู
หน้านะคะ
ดูฉันจะ ช่วยดูฉัน
ฉันจะกินตับเธอ <laughs> โดนกินตับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องดีไซน์ด้วยนะคะ